นี่นี่ที่น้องนินิชากินอยู่นะคะ นิชาถือ นี่นี่อ่า อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจ อ๋อ อันนี้ grape องุ่นนะคะ นี่นะคะทุกคน
แอปเปิ้ล
ไหนแอปเปิลแอปเปิลอันนี้ก็สตรอเบอรี่ เอามันหลุดเหรอคะ ว้าย มันหลุดแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
มันเหมือน
ค่ะ
มันจะมีซีเลยค่ะ
นี่นะคะ หนึ่งห่อมันก็จะมีเยอะมากเลย
มีสิบสองอัน
นี่หนึ่งห่อมีสิบสองอันพี่เนย่าเขานับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแบ่งกันคนละหกอันนะคะ พี่เนย่ากับน้องนิชาก็เลือกกัน แล้วก็แบ่งกันไปนะคะ คนละหกอันเนาะ
น้องตาหาย
จะไปแจกใครก็ได้แล้วแต่ไหนน้องตาหาย ตาไปไหน โอ้